โอ้อันนี้อันนี้ต่อนางแล้วนี่ครับแน่นอนแท้ ไม่บักพร้าวเฮาบ่นี่
แม่นล่ะต้นเผาล่ะ
โอ้เราเฮ็ดเก้าอี้นางเฮ็ดโต๊ะนาง ต้นบักพร้าวเนาะ ใส่ประโยชน์ได้ดีคือกัน
พอดีสิบพัน
สิบหมื่นกีบ อันละห้าวะ หนึ่งหมื่นเอาไว้สิบหมื่น
ครับ อากาศร้อนครับ
เอาละ เอาพูดน้ำไป
อากาศร้อนหลายแต่แต่กับบ่บ่ร้อนปานใด อันนี้บ่เฮือนเจ้านะ
เออมากินน้ำ
โอ้โอ้
แม่ละนี่ละเฮือน
โอ้ อ่าหนทางเข้าไปบ้านนาฮีครับบรรยากาศสุดยอดเลยแถวนี้เพิ่นเฮ็ดเขากัน สองข้างทางน่าจะเป็นหน้าปังเนาะ นะครับหมู่บ้านนี่ วิวสวยอีหลีเพราะว่ามันเป็นเอ่อเป็นภูเขาน่ะอยู่กลางหมู่บ้านอยู่ข้างหมู่บ้าน แนมไปทางไหนก็เป็นเป็นภูเขาน่ะแบบสุดยอดเลยบรรยากาศหมู่บ้าน ทางเข้าไปบ้านนาฮีเนาะ แต่ถ้าเขาเข้าไปในบ้านนาฮีนี่นาสิ ข้ามห้วยข้ามห้องไปอีกเนาะทุกคนเนาะ นะครับเบิ้ง ภูเขาอ่ะอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะ สุดยอดเลยเบิ้งเห็นบ่ นี่นะ ครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย บรรยากาศดีหลาย มีโอกาสพาทุกคนมา เยี่ยมชมเนาะ เบิ้งภูเขานะ นี่ก็เป็นบ้านนะแต่กับภูเขานะโอ้สุดยอดสุดยอด เดินทางครับเดินทางแน่พนะ โอ้วิว วิวสุดยอดมาก เข้าเซารถอยู่เอ่อท่าแขกเนาะ เซารถอยู่ท่าแขกแล้วก็ ขี่รถมากกับประมาณประมาณชั่วโมงกว่าๆน่ะเข้าถึงไปบ้านนาฮีอันนี้คือเส้นทางระหว่างเขาไปหมู่บ้านอ่าไปบ้านนาฮีเจ้าปลูกข้าวโพดปลูกข้าวปีหน้าหน้าปังเนาะน่าจะเป็นหน้าปัง เบิ่งน่ะ สุดยอดเลยครับ เดินทางต่อครับทุกคนครับบรรยากาศ บ้านเลื่อนแถวนี่คือบ้านเฮาตะกี้เลยนะคือสมัยอีสานบ้านเฮาตะกอนเลยแบบนี้บรรยากาศสุดยอดเลยเห็นปะ เบิ่งนะครับบ้านเทือนนะ โอ้ ต้องข้ามสะพานไม้สะพานยังไป อุ้ยการเดินทางนี่สุดยอดอะไร สุดยอดครับสุดยอด เที่ยวนี้ลุยเดียวครับลูกพี่อ่าบ่ว่างลูกพี่เลยบ่ได้มานำ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย อือ คือบ้านเฮาตะกี้เลย คือบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนเลย ทางแดงกลางหมู่บ้านแม่ บ้านนาฮีเนาะสิเดินทางเข้าไปบ้านนาฮี ไปเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้าน เฮาถามชาวบ้านเพิ่นว่า ยามนี้บ่ต้องขี่เรือครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามเนาะนอกจากว่าอ่ายามฝนตกแห้งๆยามเอ่อเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ น้ำมันสิหลายครับก็ต้องขี่เรือข้ามไป นี่แหละครับผมทางลง ไปบ้านนาฮีเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับเฮาต้องข้ามข้ามสะพานเนาะ ถ้ามาย่ามฝนเฮาต้องขี่เรือข้ามไป แต่ถ้ายามนี้เฮาต้องข้ามสะพาน ขี่ข้ามขัวไปเลยเนาะ ปาดเพิ่นน่าสิมีงานเด้นี่ น่าสิมีงานเที่ยวสงกรานต์แถวนี้เนาะ เพราะว่าเห็นเอ่อ สุ่มเต็มเลยเบิ่งครับวิวน่ะ ก็ข้ามขัวนี่ไปเลย ปะโตโต โอ้เสียวคือกันเด้อเฮ้ยนี่ โอ้โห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  เลยครับ โอ้ โอ้ โหสุดยอด บรรยากาศ ทางเขาหมู่บ้าน ขามขัวไม้ไผ่นี่ครับ เฮา ข้ามมาเมื่อกี้นี่สะพาน ก่อนเฮาสิเข้าหมู่บ้านเฮากะ สิล้างหน้าซะก่อนเนาะเพราะว่าขี่มามันมีแต่ฝุ่นเนาะเบิ่งวิวงามงาม หมู่บ้านเพิ่นนี่มีภูเขาล้อมรอบเลยเนาะโอ้ยสุดยอดอีหลี เอ่อน่ามาเที่ยวครับทุกคนครับน่ามาชมบรรยากาศเนาะมาสัมผัสวิถีชีวิตเอ่อ ของชุมชนของหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะอืม ครับเข้ามานี่คือบ้านเฮาสมัยตะกี้เลยนะได้บรรยากาศหลายเนาะสุดยอดเลยเดี๋ยวเฮาล้างหน้าล้างตาก่อนเฮาจังสิเดินทาง เอ่อเข้าไปในหมู่บ้านเนาะไปชมชมบรรยากาศในหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ <coughs> ก่อนเฮาสิเข้าไปในหมู่บ้านเนาะเฮานั่งชมวิวอยู่นี่ก่อน เฮานี่แหละครับเฮามากับมอไซค์คู่ใจคันนี้แหละครับ เอ่อถ้าเป็นยามหน้านี่น่าสิสวยมากๆเลยเพราะว่ามันสิมีเขาเนาะสิมีเขาเต็มท้องทุ่งนาเนาะแล้วก็ background ด้านหลังก็เป็นอ่าเป็นภูเขาเนาะ เฮากะ มาเซาเมื่อยอยู่นี่ครับทุกคนครับ บ้านนาฮีครับบรรยากาศดีมากๆเลย เอ่อบ้านเพิ่นนี่ภูเขาล้อมรอบเลย ทางเข้าไปในหมู่บ้านนี่สิเป็นทางแดงเห็นบ่ แล้วก็เข้าไปก็สิเป็นภูเขาสองสองสองฝั่งเลยสองฝั่งทางเลย บรรยากาศธรรมาย่ามเป็นดำหน้านี่โอ้ยสุดยอดเลยแถวนี้ นามาอ่าชมวิถีชีวิตเนาะแล้วก็มาชมบรรยากาศแถวนี้ เดี๋ยวอ่าตอนที่เพิ่นดำหน้า ตอนโดกาดำหน้าเฮาอาจสิมาอีกเทื่อนึงมาชมบรรยากาศแถวนี้ ชมวิถีชีวิตแบบ สุดยอดนะโอ้ เยี่ยมมากๆเลยครับผมน่ามาเที่ยวมากๆเลย อากาศดีหลายเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปอ่า ชมรอบๆหมู่บ้านแล้วก็ไปไหว้พระธาตุเนาะอยู่บ้านนาฮีแล้วก็เฮาก็บ่แน่ใจว่าเฮาสิเดินเดินทางกลับแล้วเฮาสิไปทางใดต่อเฮายังบ่ทันได้วางแผนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็เข้าไปชมบรรยากาศนำกันครับตอนนี้พักผ่อนแล้วก็กินขนมกินน้ำก่อนเนาะ อู้สุดยอดเลย แสดงว่าถนนนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เด้นี่ เพิ่นกำลังเอาดินมาถมนี่ยามฝนคือสิเข้ายากอย่างคักเลยเด้นี่เนาะ ฝนตกนี่คือสิดินเหนียวติดล้อรถอย่างคักเลย บรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านครับ ทางเข้าบ้านนาฮีเนาะ เอ่อจากสะพานมากับประมาณเอ่อ สองสองลักสามลักกับประมาณนี้ ประมาณสองกิโลสามกิโล ถ้าย่ำย่ำเอ่อเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่แถวนี้เนี่ย เขาเขียวสวยงามเลยเด้อนี่ โอ้สุดยอด บรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านครับ เห็นเพิ่นจกน้องสาใหม่ๆนี่แสดงว่า เพิ่นกำลังเอาดินมาถมใส่หนทางเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม เบิดแหละเพิ่นถมนิดเดียวเนาะ นอกนั้นก็เป็นดินเดิมบ่ บ้านนาฮี เมืองมหาไชครับ มหาชัย บ้านนาฮี แขวงคำมวนเนาะถ้าเขาจำบ่ผิดนะ น่าจะเป็นแขวงคำมวน เบิ่งแถวนี้มีแต่เรือ แถวนี้เพิ่นว่าอ่าถ้าฝนตกหนักๆนะน้ำถึงขนาด ท่วมฮอดหมู่บ้านเลยได้ ถึงขนาดท่วมขึ้นฮอดหมู่บ้านเลยว่าซั่น เบิ่งมีแต่เรือเห็นบ่ เรือเต็มเลยครับเรือนี่เพิ่นสิทิ่มไว้ หลายๆเลยเรือนี่แสดงว่า ถ้ายามน้ำมาแห้งๆนี่ น้ำน่าสิ ถึงขนาดว่าท่วมหมู่บ้านได้แต่อาจสิท่วม ท่วมสูงส่ำใดเฮาก็บ่จักเนาะ แต่ว่าที่เฮาขับเข้ามานี่ เฮาขับเข้ามานี่รู้สึกว่า สิมีเรือแทบทุกหมองนะเรือเพิ่นสิว่างไว้ข้างหนทางนะเป็นเรือ อ่า พร้อมใส่งานบ้างบ่พร้อมใส่งานบ้างเนาะ บรรยากาศครับทางเข้าหมู่บ้านอ่านาฮีเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยอากาศนี่ ก็ถือว่าบ่ฮ้อนครับมันมีลมนะฮ้อนกับบ่ฮ้อนหลายนะแบบมันมีลมพัดแล้วก็ป่าไม้มันยังหลายอยู่เพราะป่าไม้ยังหลายก็อากาศมันก็เลยถือว่า แดดอยู่แต่ว่ามันเย็นนะทุกคนแดดแต่มันมันเย็นนะมันมีป่าไม้นะ แล้วก็ภูเขาอ้อมนะ แล้วครับ สุดยอดเลย ฮู้ภูเขาสวยงามคักแถวนี้ แบบเป็นลูกไผ่ลูกมันนะกะ เป็นหินปูนนะต้นไม้มัน ยึดตามหน้าผานะแบบอย่างสวยงามนะ เห็นบ่ครับนี่เรือเห็นบ่ เรือเพิ่นสิว่างไว้ตามข้างทางตาม ป่าตามหยังเนาะ ครับบรรยากาศโอ้สุดยอด อืม บรรยากาศดีหลาย โอ้ ว่าใหม่ครับว่าใหม่ครับ สุดยอดเลยบรรยากาศดีหลายๆ นี่เห็นบ่เรือนี่ เรือนี่มีแทบทุกหม่องเลย ขี่กายมานี่เรือนี่เห็นตลอดเลยตลอดสองข้างทางเลยนะ ยามฝนหนาสิ หนาสิน้ำมากน้ำแรงแล้วก็ สามารถท่วมหมู่บ้านได้เบิ่งนะเห็นบ่ครับ มีแต่เรือเห็นบ่ทุกคน มีแต่เรือเต็มหนึ่งเห็นบ่ นะโอ้โห เดี๋ยวเขาไปสิถามเพิ่นเบิ่งว่า เป็นหยังคือมีเรือหลายแท้ เนาะเป็นหยังเรือคือหลายแท้ทางเขามานี่มีแต่เรือเต็มเลย เบิ่งบรรยากาศนะทุกคน ยามให้ยามหน้านี่โอ้ยสวยงามเลยแหละเขียวสวยงามเลยแหละแถวนี้ สุดยอดครับสุดยอดเบิ่งทุกคน หมู่บ้านนะ แนมเห็นแบบหมู่บ้าน อยู่กลางภูเขานะโอ้บรรยากาศสุดยอดเลย อือหื อยามเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านี่แถวนี้สิมีเขาเต็มเลยนี่ สองข้างทางสวยงาม สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปเลาะหมู่บ้านน้ำกันครับทุกคนครับ เดี๋ยวรอบ้านนาฮีน้ำกันครับ ชมบรรยากาศบ้านนาฮีน้ำกัน เฮาเพิ่งเคยมาเทื่อแรกนี่แหละเป็นเทื่อแรกครับเฮาเคยเข้ามา เอ่อเฮามาสุดก่อนเฮาก็ว่าเฮาก็สิมาแต่ว่าเฮา มาบ่ฮอดเนาะ เฮาบ่จักทางแต่เที่ยวนี้เฮาก็ตั้งใจมากะมาฮอดแล้วครับบ้านนาฮีครับทุกคนครับ เบิ่งครับเฮามาฮอดแล้วครับผมอ่าบ้านนาฮีเนาะ อ่าพระธาตุเฮาบ่จักว่าชื่อพระธาตุหยังเฮาสิไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ครับมาฮอดแล้วครับ มาจนฮอดครับวัดบ้านนาฮีครับทุกคนครับอ่าบ้านเพิ่นอยู่กลางภูเขาเลยเนาะบรรยากาศดีสุดยอดเลยครับทุกคนครับโอ้โห เยี่ยมมากครับมีโอกาสอยากให้มากันครับ ถ้าไผมีโอกาสเนาะ เบิ่ง สิอยู่เอ่อ กลางภูเขาเลยนะบ้านเพิ่นนะ เขาขับรถเลาะเอ่อซอกแซกเข้ามาในหมู่บ้านนี่มันสิคล้ายกับบ้านเฮาตะกี้น่ะเพราะว่า บ้านทุกหลังเพิ่นสิมีรั้วมีรั้วรอบขอบชิดครับสิมีรั้วรอบขอบชิดก็จริงแต่ว่า มันสามารถขับมอไซค์ทะลุทะลุกันได้นะแต่ละบ้านบ้านแต่ละหลังนี่สามารถ ขับมอไซค์สอดเทือนหลังนั้นสอดเทือนหลังนี้แล้วก็ ออกมา วัดได้ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศดีๆครับแล้วก็ บ้านเรือนนี่คือ บ้านเฮา สมัยตะกี้เลยเนาะแบบใครแน่แต่เพิ่นมีไฟฟ้าแล้วครับแต่ก่อนน่าสิบ่มีไฟฟ้าเนาะ สุดยอดเลยครับผม อืม สุดยอดเลย เพิ่นเพิ่งเอ่อ อันนั้นใหม่ได้นี่เพิ่นเพิ่งทาสีใหม่ได้นี่พระธาตุนี่แต่ก่อนเฮาเบิ่งน่ะเป็นเพิ่นเป็นสีดำเนาะเพิ่นเพิ่งเฮ็ดสีใหม่ได้นี่ บรรยากาศดีหลาย นะครับ โอ้ วิวหมู่บ้านสุดยอดเลยครับถามถามพอแล้วเมื่อกี้แล้วว่า อันนี้คือพระธาตุเกศแก้วเนาะ พระธาตุเกศแก้วนะครับ สุดยอดเลยเนาะบรรยากาศ บ้านเพิ่นกำลังสิเฮ็ดศาลาใหม่ได้นี่ นี่ครับ พระธาตุเกศแก้วว่าซั่นเพิ่นพากันมานี่ครับ มาบวงสรวงเนาะเพิ่นมาขอหันขอหนีกันอยู่แถวนี้ ก็สำเร็จอยู่แล้วครับคนมากมากครับแถวนี้มากมากขอเนาะ มาขอหันขอนี่ให้สำเร็จเนาะพระธาตุเกศแก้วนะครับทุกคนครับ นี่ครับเพิ่นสิมา อืมเขามาฮอดนี่ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆสุดยอดเลย บรรยากาศ เบิ่งครับบรรยากาศ เดี๋ยวเราสิพาอ่า ทุกคนเนาะ เลาะ เลาะหมู่บ้านครับ ชมบรรยากาศในในบ้านในหมู่บ้านเพิ่นเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะเฮา มาฮอดเฮาก็สิจอดรถจักรบัดนี้ เฮาก็สิเดินชมบรรยากาศหมู่บ้านเนาะครับเนาะ เดินเที่ยวในหมู่บ้าน เบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นเนาะ กะบ่ได้เบิ่งวิถีชีวิตหรอกครับแค่เลาะ เลาะเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านซื่อๆเนาะ ว่าเป็นจังได กะคล้ายๆคล้ายๆกับบ้านเฮาตะกี้นั่นแหละ บรรยากาศ สุดยอดเลย บ้านนาฮี โอ้ ครับ เดี๋ยวเราสิไป ซื้อขนมเนาะถามมันก่อนร้านค้า อยู่แถวนี้มีบ่ สบายดีเอ่ออยู่นี่เพิ่นมีร้านค้าอยู่บ่ ร้านขายขนมมีอยู่บ่
มี
อยู่อยู่ไสครับ โอ้ใกล้ๆนี่บ่ ว่าเจ้าบ่
นี่นี่เจ้าของห้าง
มีมีนมมีหยังขายบ่
นมบ่มีนม
มีแต่ขนมบ่ โอ้แซวไปเบิ่งนะ มันบ่มีร้านขายกับข้าวเนาะ บ่มีร้านขายแนวกินเนาะ
บ่มี
โอ้ มาเบิ่งเนี่ย
โชค
<laughs>
พี่ส้ม
บรรยากาศอู้ฮ้อน ครับบรรยากาศครับ แบบบ้านๆเลย อืม โอ้นี่บ่ โอ้กระแลมก็มี
มีแต่วุ้นมะพร้าว
โอ้มีแต่วุ้นมะพร้าว
กิน
โอ้มีแต่อันนี้บ่ โอ้อันนั้นใดอันใดพัน
ก้อนละพันห้า
โอ้ก้อนละพันหาบ่ก้อนละ ก้อนละ สามบาทบ่ นะครับเขาซื้อขนมครับ เขาจะเอาขนมมันไปกินน้ำ เพราะว่ามานี่เอ่อร้านขายขายเฟอบ่มีเนาะ
เก้า สอง
เขาสิซื้อไปตุนไว้ครับเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่มีร้านขายขายเฟอบ่มีเลย ครับ มีแต่บุญอกพร้าวเนาะขายน่ะเนาะ ครับเดี๋ยวเขาจ่ายเงินแม่ค้ากันเด้อทุกคนเด้อ
จังหวัด
นะครับ
นครพนมบ่
มุกดาหารครับ
เออมา
โอ้
มามาชุดก้อนนะ
เอ่อ
มาเออ
เหมือนมาเทื่อนึงแล้วบ่สองแล้วบ่
ย่าง ย่างครับ
ยังบ่
ย่างสี่แล้วคนคน
นี่แหละครับ
เดี๋ยวว่า
ฟืน
มา
เพิ่นใส่ฟืนเนาะแถวนี้บ่ได้เฮ็ดทานเนาะ โอ้นี่ครับ บรรยากาศ
อืม
อันเดียวกันกับบ้านเฮาเลยแหละนี่ <laughs> บรรยากาศสุดยอดเลย
บ่เขาเมื่อวันชื่อนี้
เม็ดสามสิบพันไปเลย
บ่แล้วเม็ดสาวพันตัวนี้
อืมไม่ครับเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิ อันนี้ไม้นี่เฮาเอามาจากไสนี่เฮา
แพงหก
คือเฮาไปไฮ่ไปสวนเผาไฮ่เผาสวนแล้วก็ได้มาแมันบ่
แม่นล่ะ
ทางสวนมันแล้วเบ่
อืมทางสวนมัน
อืม
ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
เออ
ได้ปลูกมันนำ ตัวที่ใหม่บ่เบิดก็เอามา
ได้ มาดังไฟ
มาดังไฟหนึ่งข้าวเฮ็ดกับกินในเฮือนในซานเฮา
แม่นล่ะ
แม่น
โอ้เนาะบรรยากาศ เอามาให้ ล้างนั่นนำเด้อพี่เด้อ
หก คูณสิบหก
ให้ให้ครบคนหมดเด้อ
แปดเมตรสามสิบ
บรรยากาศครับหมู่บ้านคือบ้านเฮาเลยบ้านนาฮีเนาะ
เมตรสามพันจูนี่
บ้านนาฮีเมืองมหาชัยเนาะ
ตัวนี้นะสามสิบพัน
บรรยากาศคือบ้านเฮาตะกี้
มันเป็นปลายมันสามสิบเซนเมื่อนะ
โอ้อันนี้อันนี้ต้อนางแล้วนี่ครับแน่นอนแท้ ไม่บักพร้าวเฮาบ่นี่
แม่นล่ะต้นเผาล่ะ
โอ้เราเฮ็ดเก้าอี้นางเฮ็ดโต๊ะนาง ต้นบักพร้าวเนาะ ใส่ประโยชน์ได้ดีคือกัน
พอดีสิบพัน
สิบหมื่นกีบ อันละห้าวะ
หนึ่งหมื่นหรือว่าสิบหมื่น
เอาเอา หมูให้เราขี้ดื้อหมอนี่ เรือก็เรือที่เข้าก็มากิน
ครับ อากาศร้อนครับ
นั่นล่ะ เอาพูดน้ำกัน
อากาศร้อนหลายแต่แต่กับบ่บ่ร้อนปานใด อันนี้บ่เฮือนเจ้านะ
เออสมากินน้ำจ้ะกินน้ำ
โอ้โอ้
แม่ละนี่ละเฮือน
โอ้
เฮือนผม
เอาเขามาเลาะในหมู่บ้านเฮือนกะ มันวิวดีเด้เนาะวิวนี่มองออกไปก็เป็นภูเขาเลย สุดยอดเลยครับ
แม่ผมอันตากผ้าตากอันสากเปื้ออยู่
บรรยากาศ โอ
ไว้อะนะแม่ถู
้
คู่ละ
เฮือน
ครับครับผมครับ
ว่าแล้วอันนั้น
แปดเมตรได้
อืม
นะอะไรเรื่อง
บรรยากาศแบบบ้านเฮาเลย โอ้บรรยากาศเนาะหมู่บ้าน สุดยอดเลย สามารถย่างทะลุกันได้เลยเนาะครับ นะครับเป็นบ่บ้านเพิ่นนี่วิวภูเขา วิวสวยหลาย นี่แหละเห็นบ่เวลาเขาขี่รถเขารถออกก็ประมาณนี้แหละนี่ เห็นบ่ นี่ สบายดีครับ
กินเหล้า
<laughs> ขอบใจขอบใจครับผมขอบใจ
ท่องเที่ยวเนาะ
ครับผมเที่ยวครับชมบรรยากาศบ้านนาฮี
เออม่วนล่ะ
<laughs> ครับเป็นบ่ เอ่อเฮา บ้านเลื่อนนี่สุดยอดเลยครับผมเดี๋ยวเฮาก็สิ เดินทางต่อแล้วเฮาสิไปอ่า ไปอัน เมืองบุรพาเนาะเฮาสิไปเมืองบุรพาต่อแล้วเฮาสิไปพักอยู่ เมืองบุรพาเนาะเฮาสิไปพักอยู่หั่นจัก คืนหนึ่ง แล้วเฮาก็สิข้าม เอารถมาคืนเพิ่นแล้วเฮาก็สิไป ข้ามเมืองทางสะหวันนะเขตเนาะเฮาสิเมือทางสะหวันนะเขตเนาะ บ้านนาฮีครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางต่อแหละครับทุกคนครับเฮาสิไปบุรพาเนาะเฮาเฮาสิไปพักอยู่บุรพาต่อ เอ่อจักคืนหนึ่งพักอยู่บุรพาแล้วก็เฮาก็สิ ตอนเช้าเฮาก็สิเดินทางกลับ กลับเอ่อแขวงเอ่อ คำม่วนกับแขวงคำม่วนกันแหละเฮาสิไป ท่าแขกเนาะท่าแขกเนาะทุกคนเนาะ ครับบรรยากาศหมู่บ้านครับผม บ้านนาฮีเนาะโอ้สุดยอดเลย เขาก็สิเลาะไปเลยครับ เลาะไปทางพี่ ไปกันด้วยครับเด้อ ครับเขาสิเข้ามาทางนี้เนาะเมื่อกี้ เลาะหมู่บ้านครับทุกคนครับ นะครับวัด เอ่อเจดีย์ เกตแก้วบอกเพิ่นว่าเนาะเกตแก้วเนาะครับเนาะ เขาก็สิเลาะไปประมาณนี้แหละครับบ้าน โอ้ อืมเบิ่งครับบรรยากาศคือบ้านเฮาตะกี้เลย สามารถเลาะทะลุกันได้เลยได้ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่ สามารถซอกแซกไปได้เลย ตามหมู่บ้านเพิ่นโอ้บรรยากาศ คือบ้านเฮาสมัยตะกี้นะ แต่บ้านเพิ่นงามกว่าครับมีวิวภูเขา เห็นบ่น่ะ วิวภูเขาสวยเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันทุกคน เฮาสิไปบัวลภาต่อเนาะนี่ครับบ้านเลื่อน แบบบ้านเฮานะตะกี้เลย บรรยากาศ สุดยอด เห็นบ่โอ้สุดยอดเห็นบ่ครับนี่ หมู่บ้าน แบบบรรยากาศหลาย ส่วนมากเพิ่นกะ เดินทางต่อกันด้วยครับผมครับผม ครับเดินทางแหละครับไปแล้วครับบ้านนี้ เมื่อและ ขามหวยขามห้องครับ บ้านนาฮีสุดยอดเลยครับบรรยากาศคือบ้านเฮาตะกี้เลย อืม ที่เขาเขามาเขาสิเห็นเอ่อวัยรุ่นเพิ่นออกไปเล่นเน็ตอยู่ในนอกหมู่บ้านเนาะเพราะว่าในหมู่บ้านบ่มีคลื่นครับ เห็นบ่นี่ บรรยากาศสุดยอดเลย นี่น้ำสางครับเพิ่นสิมาตักเอาอยู่ในนี่น้ำนะ ตักน้ำสางเนาะ โอ้เดินทางครับเดินทางต่อครับทุกคนครับ ไปบัวลภาต่อครับบัดนี้ บรรยากาศหมู่บ้าน เดี๋ยวออกไปเขาสิให้เบิ่งเรือเด้อ สิมีเรือครับ เรือเพิ่นสีป้าไว้เพราะว่าอ่า ยามฝนนี่ น้ำมันสิท่วมฮอดพี่แล้ววะ ถามเพิ่นในหมู่บ้านเนาะ นะครับบรรยากาศครับหมู่บ้านครับ เขาขี่ออกมาเขาขี่เขามาเขาเห็นแต่เรือ เต็มเลยเรือนี่เพิ่นสิทิมไว้ในข้างหนทาง ทิมไว้ในเอ่อ ป่าในหยังไว้ พอถ้าฝนมาก็เอาเรือออกได้เลย บรรยากาศ นี่ครับเรือเห็นบ่ มีแต่เรือเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ มีแต่เรือ นี่ครับ ไฟไหม้ครับอันนี้เก็บบ่ทัน นี่ก็เรือคือกันนี่เห็นบ่มีแต่เรือ สุดยอดครับเพื่อนๆเดินทางครับ เจอกันไหมครับผมเจอกัน คลิปต่อไปเนาะเฮากับสิเดินทางออกจากบ้านนาฮีแหละเฮากับสิ เดินทางไปบัวละพาต่อเนาะทุกคนเนาะ เจอกันไหมครับผม สวัสดีทุกคนครับเดี๋ยวเฮากะเดินทางต่อกันครับ บรรยากาศดีหลายครับบ้านนาฮีครับมาย่ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือสิโอเคกว่านี้เนาะ เจอกันไหมครับทุกคนครับ